ดาริอันรนี้จำเพียงนะไม่ใช่นะเชอรี่มันไม่ใช่อย่างนั้นอะ่ะสิ่งที่เราทำทั้งหมดมันเพราะเรารักเธอนะเว้ย รู้เรื่องนี้ไม่ได้นะคะถ้าเขารู้เรื่องนี้เขาต้องเกลียดหนูบางแน่ๆเลยยายปลกปั้มหนูด้วยนะคะช่วยสอนวิชาหนูหน่อยนะขอโทษนี่พี่มาทอลุยตัดหนี้ต่อสี่ยเซี่ยมีากู Version TV application နဲ့ live ကြည့်ရှုနိုင်ပါတယ်။